ไปแล้ว เอฟซี ไป เอาขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป มีอะไรขึ้นไป มีอะไรแซค ขึ้นไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไอ้แซคขึ้นแล้ว ไป ไอ้แซคขึ้นมาแล้ว เอฟซี โอ้ มันขึ้นมากอไผ่ เอฟซี พาน้องขึ้นกอไผ่เนี่ย <laughs> มา ขึ้นมา ได้ปะ มาแม่ นี่มันตามมา ไอ้แซคขึ้นไปแล้ว ขึ้นมา ไปใหม่เร็ว เฮ้ย ดูสิ โอ้โห โอ้โห อะไร อะไรครับ ดูละ อะไรเข้าไป ไป อะไรเข้าไป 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 อะไรวะ อะไรเข้าไป ไป ไป เฮ้ย อะไร อะไรเข้าไป เฮ้ย เคยทะลุกันไม่เคยมากันนี่ กอไผ่กอเนี่ย มาครั้งเดียวนึง ไอ้แซค มาแซค มาเลยนะแซค หมอไม่มา มัดโซ่ เอาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย กอไผ่เหลือมไปแดกเลย เฮ้ย หายข้างในเลย ไปกลางกอไผ่มันแซค มาไหนอ่ะ เอ้า โอ้โห เลยเฮ้ย เฮ้ย ไปยัง ที่มีอะไร ขึ้นไป เอาสำรวจ อันนี้มันเก่ง ได้กินอะไรเนี่ย มันได้เนี่ย ได้กินแล้วเนี่ย ได้กินอะไรใช่ไหม ไป กินเลย ไป กินเลย เข้าไป ไป ไป เข้าไป ไป เข้าไป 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 มีอะไรไหม เข้าไป เข้าไป งูเลย ไหนวะ เฮ้ย เข้าไปในเป็นรูอะ เห็นไหม เอาดึง ดึง เอาดึง ดึงเข้า ดึง ดึงกลับเข้าไป ดึง ดึง เอาดึง ดึง ดึง โอ้โห เฮ้ย จะลงมาได้ เฮ้ย เฮ้ย เหลือมเลย เฮ้ย นี่เหลือมเลย เฮ้ย มานี่ แซคต่อไป แซคทำไมแก่เว้ย 10 กว่าปีเองแซคอะ 12 ปีเอง ถังแก่แล้วแม่ง 15 ปีย่างแล้วเนี่ย ไป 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 ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู คลิปลุงก็สนุกสนุกปี ดูน้องหมาครับผม ไม่ให้มามัดไว้ เอา ไอ้แซคมันเก่งใช่ไหม ไอ้มันขึ้นนะมันเก่งเลยเนี่ย ไป มา ลงมาทำไม ขึ้นไป ไปกินน้ำกัน ไปอ่ะ